สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่ช่องนุชซี่ชาแนลนะคะ อันนี้พยาบาลฟินแลนด์เฮ็ดอหย่างอยู่
สิตายมาได้กระทายคลิปใบนู่นซี่
<laughs> พี่เก่งแค่
ช่องโจเอ็มจีครับ
มื้อนี้เขาได้รับภารกิจพิเศษนะคะ อุ้ย
หนาคือเท่า
หน้าแบบเท่าตัวคิวว่าพี่
เปิดปัดแก้มหนาแบบเท่าเด้อ ศูนย์
คิวว่าพี่ มื้อนี้ได้รับภารกิจพิเศษค่ะ มื้อนี้ บอสเพิ่นสั่งการมาว่าให้ไปซื้อขนว่าซั่นซื้อเป็นบ่เนาะบัดเนาะ บอสสั่งมาว่าให้ไปซื้อขนที่วงเวียนใหญ่นะคะ ร้านอยู่วงเวียนใหญ่นะคะเขาก็จะไปเลือกขนเลือกฮะ
คนยังค่ะคนหมอยบ่ค่ะ
<laughs> อุ้ย
คันที่ซื้อเป็นมันโลกกันเนาะฉันก็ได้
ขนนกขนไก่ขนเป็ดเป็นสัตว์ตุนเนาะเอาว่าสั่งโชว์นะคะ มื้อนี้ก็ผู้จ่ายเงินกันนี่ล่ะเสือเท่าๆอยู่นี่ล่ะ แม่นบ่ค่ะบอส
โอ้ยบ่บ่น่ะบ่ถึงตอนอีกแล้ว บ่ว่าเขาหูแล้วนะ
<laughs> เอาเมื่อคืนเจ้าก็บอกว่าฉันก็สิไปเตรียมจ่ายตังค์แบบงานโชว์เขาต้องเลิศเขาวางสิเป็นบ่
ปีนี้ลงทุนงานโชว์ปีใหม่ปีนั้นลงทุนงานโชว์
ขอยบอเมียนจ้าเราก็จะไปสี่คนเหมือนเดิมนะคะ ทีมงานผู้กู
มาซีกับซี
โอเคนะคะ
เว้นกับจะส่วนนี้กับซีคนอยู่แต่
ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ อันมื้อนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะคะ ตอนนี้ออกจากบ้านบ่าย 2
ดูเสียแปลงมาท่าเนี่ยจะเอาตลับแปลงแสง
ฮะ
เขียนคิว
สิเขียนคิว
ต้องคิวสิขึ้นคิวแล้ว
อุ้ยข่อยเบิ้ลเขียนอยู่หน้าเท่าซื้อ
หน้ากระเพาะเขาไม่ต้อง
คิวว่ามี ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวงเวียนใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่
แล้วเธอจะมาห่วงฉันไหม
ร้าน ร้านขายขนนะคะ
นะคือใช่
ว่าเข้าสิซื้อถือบอ <laughs> หมอเราสั่งมาแล้วนะคะโอเคค่ะ
เนี่ยก็
ไปกันเลย
เนี่ย
ตอนนี้เบิ้ลว่าใส่ตัวโจ๊กตากันเลยพี่น้อง แบบว่า น้องโจก็บอกทางถืออยู่แต่ว่าไปซ่าค่ะ <laughs> บอกทางถืออยู่แต่ว่า
อายุเนี่ยมอเลยนี่
โซสิฮอด
ทางไปนูเนียน
ดูสิแม่
ไอ้ยูเนียนมอ
<laughs> ดูเงียบ <laughs> อะไรครับเนี่ย
รถมันก็ติดว่ามือนี่แหม
สบายใจฉ่ำนะจ๊ะ
มันพุธแหม
พยาบาลกินยังน่ะ
เออเงียนอยู่เนาะ
เจ๊หนุ่ม
อันขนมมันแซ่บอยู่เอาเจ้าอันเอาไม่ค่อยกินนั่นขออีกแน่
เบิร์ดแหละ
บ่ล่ะ
มีแต่ผงมัน ครับเกลือเอามา
เฮ้ยพอแล้ว อันไปน้ำทางกับฝนตกด้วยพี่น้องจ้ะนี่
นี่คือหอโรงเรียนไงสุด
ฝนตกนะคะ กรุงเทพนี่ตกดีดีบ่ไปตกหม่องอัน บ้านเฮาหม่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจังซี่แหมพี่น้องเนาะว่าบ่
นวมินทร์ลาดพร้าว
กรุงเทพนี่ตกตลอดกาลและนานเทิน
สวัสดีลุง
เห็นชมเลยเด้อ
ป้าหรือหาจะที่อยู่ทำไม
ถึงไม่มา
<laughs> หน้านู่นดีแบบลอย
มาไปถามป่ะ
คิวเอาบ่พี่
เอาไป37 นาทีจ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฮอดว่า สิเป็นจังไดต่อเนาะ ว่าสิฮอดจักโมงอีกประมาณ40นาทีนะคะ ถึงจะฮอด
เออผมรถติดที่โลกครับ
อีมันมีสิทธิ์อย่างเนาะมันเบียดกันไปสันเนาะ
โอเคนะคะ
มันไม่ใช่ถนนนี่แหละแม่นรถติดอ่ะ
ตอนนี้หอดแล้วค่ะตัวหอดยูเนียนพี่น้อง แบบว่า ภารกิจล้มเหลวนะคะ อันตอนแรกว่าสิพาไปวงเวียนเป็นบอไปซื้อของให้บอส เกิดแบบว่า <laughs> น่าจะเป็นมื้อหน้าค่ะเพราะว่ามื้อนี้รถติดแห้งแบบบ้านน้ำห้างรถ ประมาณขี่รถ2 ชั่วโมงอ่ะจะฮอดจ้ะบัดนี้ตอนนี้ข้าวก็บ่ทันกินบัดนี้ บิ๊กก็เลยบอกว่า ขอให้เป็นวันหน้ามื้อหน้าจั่งว่าซื้อให้เพิ่นว่าซั่น แต่มื้อนี้พาฉันไปซื้อสูทซื้อหยังก่อนอยู่ ยูเนียนนะคะ ก็เลยได้มายูเนียนพี่น้อง ก็ภารกิจก็ล้มเหลวไปนะคะว่าจะซื้อของให้บอส เปลี่ยนมาเป็นเดินยูเนียนแทนนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มีคนกำลังถ่ายรูปอยู่ โอเค เฮาก็สิไปกินข้าวต่อค่ะไปกินข้าวต่อนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเข้ายางเข้าห่างเลยค่ะ ตอนนี้จะหายางเดี๋ยวว่าหาร้านกินข้าวนะคะ พยาบาลเพิ่นกำลังพายาง
นี่ล้าง
กินหยังเกาะ
ไปล้างไปอย่างนั้น
สิกินตำบักหุ่งบ่คะ หรือกินอะไรคะ จะได้กับน้องโจ
สวัสดีคร
สบายดี
ั บ สวัสดีครับ
คือรอแต่ว่า
มื้อนี้ มื้อนี้สิพาไปจอบเบิ่งผู้สาว
ฮะผู้สาว <laughs>
สิพาไปจอบเบิ่งผู้สาวครับพี่น้อง
ผู้สาวหลายค่ะสิ
ผู้สาวได้หายผู้สาวได้หาย
ผู้สาวเลยค่ะ
ท่านไอ้เพื่อนตอนเขามากินนั่น
อยู่ชั้นข้างบน
น้องโจเพิ่นก็ยังโสดอยู่นะคะน้องโจโสดอยู่นะคะ ฝากติดตามมันช่องน้องพร้อมเด้อ
ฝากติดตามช่องผมนะครับ
โจ NP นะคะ
โจเอ็นพีครับผม
โอเค
โจเอ็นพีครับโจเอ็นพีครับพี่น้อง
<laughs>
ฝากให้เด้อ
โอเคค่ะเดินเลยจ้า
บ่แอบกระแซบได้
บ่เอบกระเสียบเลยบู๊ย เบอรี่เด็ด
อันนี้มากับพี่นุชซี่นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
นุชซี่ชาแนลนะจ๊ะ
<laughs> ต่างคนต่างอัดคลิปพี่น้อง
สร้างมึงเป็นต้นไป
บรรยากาศนะคะ
คือสื่อกระบอก
โอเคไปกันเลย นี่นะคะก็ถึงชั้นที่จะมากินข้าวแล้วนะคะ เขาจะกินยังดี
กระโดดนะท่านจะ
เขายังบอกเบิ้ลพยาบาลที่พากินก๋วยเตี๋ยวบ่
กินก๋วยเตี๋ยวจ้า ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือโคครับรสจัดจ้านนะคะ
มีต้มยำมีต้มยำยังไงก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3
บ่าย 3
กินข้าวนะคะกินข้าวบ่าย 3
กินข้าวจ้า
ทำเลย ผมก็ไม่ให้คลิป
ตอนนี้ข้าวมาแล้วนะคะ พยาบาลเตียงนี่เปิดไปตัวนี้
จำซื้อไว้ไปมุ้เนี่ย
ไปก็ต้องจู่
จำอะไรเนี่ย
มันจะเสียบอยู่เอาอุ้ยไม่มีใครให้ความร่วมมือค่อยเลยตัวนี้
เอาอีหลีจำไม่ได้
ตอนนี้หิวของแห้งนะคะพยาบาลฟินแลนด์
นี่บอกแห้งไม่ได้ไม่ได้บอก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 อะไรตัวเนี้ย บอกบอกเรื่องว่า หิวมากยั่วๆนะจ๊ะ นั่งหลับ
โอเคค่ะมาทานข้าวกันเลยจ้า อันนี้พี่นุชสั่งนะคะแบบยั่ว
เป็นอย่าง ที่ไปจะม่วง
เป็น
ที่ว่าจะม่วง
บะหมี่ต้มยำน้ำข้นนะคะ รอข้นกันพี่น้องจับข้าว
เออพอดีแหละพอดีแหละเกี่ยวกับแรงน้ำ
ทานข้าวกันเลยจ้า
ให้ยังกินดีขึ้นสู่ที่ยังไม่กินดีขึ้น
ค่ะ ตอนนี้เขากินข้าวอิ่มแล้วเด้อ กินข้าวอิ่มแล้วแบบอิ่มเลยกินข้าวเบิดแบบหลายสมหิวมาก กินก๋วยเตี๋ยวไว้คนละถ้วยสองถ้วยก็ว่ากันไปนะคะ
แม่นบอก แม่นอยู่บ่
<laughs> จ้า
ไอ้กินข้าวด้วย กินข้าวด้วยจาน
อ้ายกินข้าวอ้ายกินข้าวสองจาน
ครับครับ
<laughs> สมหิวเนาะ <coughs> พี่น้องจะเบิ่งโจนั่งเอิ้นนุชน่ะอ้ายว่าซั่น อ้าย โอ้ย ค่ะตอนนี้เรากินข้าวแล้วเนาะตอนนี้พาบิ๊กมาเข้าห้องน้ำนะคะ ต่อไปก็สิไป ซื้อสูทกันนะคะไปซื้อสูทนะคะเพื่อสิหาสูทแล้วรอใส่ขึ้นร้องเพลงว่าซั่น พี่น้องก็รอติดตามนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งค่ะว่าเพิ่นสิได้ สูทสีใดแนวใดอิหยังจั่งใดเนาะโอเคค่ะไปกันเลย ตอนนี้นะก็ถึงร้าน สูทแล้วฮะ ก็รออยู่เด้
เราบอกครับ
ฮะ
เราบอก
โอ้ย จ้าโอ้มันซื้อเสื้อใหม่ใส่เอาเลยจ้า
รอแห้ง
รอหลายรอหินรอปูนรอทราย
เอ็ม
หล่อมาก
ถ้าเอ็มตัวนี้เขาจะมา
<laughs> โอ้ก็รออยู่รออยู่ เจอใส่ L พยาบาล
ฮะ L เหลี่ยม
L
เอ๊ะ
L
เบื้องจากนี้รู้
สมุนเธอใส่ L ค่ะ
M ไปได้ดิ M มันหน่อย M กับ S อะไรหน่อยกัน
S หน่อย
S หน่อย
M ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ L ใหญ่ XL ใหญ่
L พอดี เจ้าน่ะ สุตอนนั้นเธอก็ยังใส่อันเสื้อ
ฮะ
เบอร์ L แหมตะกี้เจ้าใส่เบอร์ M จะว่าตอนเจ้าเคยเว้าอยู่
ถ้า L มันจะได้ประมาณนี้
L นะ L มันใหญ่ไหมมันดูอยู่
มันจังบ่เทอะทะไง ก็ใส่พอดีนั่นล่ะก็เขียนบ่เทื่อพับแขนพับหยังนะ แต่ถ้าใส่ M ก็สิฟิตอยู่ยากจักหน่อย
อันนี้มันก็จะอยู่ยาก
อยู่ยากก็ชอบอยู่ยากมันไม่ใช่อยู่ง่าย เอาตัว M
เอาเหรอ
เท่าไหร่ครับ
ลองก่อนบ่ ใส่ไปใส่แล้ว
โอ้เนาะ
เขาให้ลองติ
สวยนี่ไว้ใส่ไม่ทำบุญ
โอเคนะคะได้ไปแล้วนะคะเลือกแบบไงค่ะ
ไม่ได้ไปทำบุญเนี่ย
<laughs>
ไหน
เอามา
สีขาวก็สวยอยู่เนาะ
เขาจะบอก เอาจะได้ยังอีกนี่
มีห้องกันแล้วเนี่ยเข้ากัน
ซื้อส่งสิ
ส่งยีน
เอามา
L เหรอ
บรรยากาศโลกดิไหม ที่มากินด้วย
จ้าผมก็ เอาเจ็ดสีขาวให้มันเนี่ยใส่เอ็มไม่หรอ
โอเคนะคะตอนนี้ซื้อไปแล้วหนึ่งชุดนะคะหนึ่งตัว
อะไร สีขาวมันเลย
ไอ้เผื่อทำบุญ
ค่ะตอนนี้เขากะซื้อของได้ปักหลายเลยมีแต่ของพยาบาลฟินแลนด์ได้พี่น้องนี่ว้าว ก็ได้เสื้อในการออกงานอย่างนู้นนี่นั่นนะคะแต่ว่าเสื้อสูทยังบ่ได้ค่ะอาจจะเป็นรอบหน้า ขอยาบอ
ให้ก่อนแล้วกันตอนมันจะมาเป็นคิว
ขอยาบอจ๊ะขอเสียให้รู้หน่อยบทเยอะไหมคะวันนี้
วันนี้ไม่มีงาน บทเยอะจังเลย
<laughs> บอมาชอบแหม
อ๋อหมดเยอะอยู่นี่ก็หมดเยอะไหมครับ
<laughs>
หมดเป็นหมื่นวันนี้น่ะ
ค่ะเพื่อผลงานนะคะเพื่อคุณภาพของแฟนคลับที่ดูนะคะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังละค่ะก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขออนุญาตปิดคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามทีมงานเราทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ฟ้องถึง